เลยเหรอ
ท่านกลัวใช่ไหม
กลัวมาก
เออถ้ากลัวเดี๋ยวข้าเก็บเองดีกว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าเก็บเอง
อุ้ย เอาแล้ว กูแล้ว เอาแล้ว
ทั้งทั้ง ทั้งเรียงมาหรือเปล่า
เดี๋ยวอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเดี๋ยวเดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง มา
โอ้โอ้ โอ้โอ้
มา
เขาเอาอันนั้น
หงายท้องเลย โดนยิงตรงไหน
น้องยิงตรงขานิดเดียว
หายใจไม่ออกเหรอ
หายใจออกอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องปั๊มหัวใจให้ก่อน ซี พี อาร์ ครั้งที่หนึ่งน้องนุ่นเนตรชนก
อะไร
เอาหมอมาห้าคนพร้อมกับเป๊ปซี่หนึ่งแก้ว
เอาไปซี่มาทั้งทำไมน่ะ
ซี พีอาร์ ครั้งที่หนึ่งไปฮิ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 ป
โอ้ เออ ข้าว่าข้าจะตายเพราะทั้ง ซี พี อาร์ ข้านี่นั่นแหละ ซี พี อาร์ อะไรซี่โครงหลุดหมดเลย โอ้
เอาเจ้ายังไม่หายเหรอ ซี พี อาร์ ครั้งที่สองน้องนุ่นเนตรชนก
ใคร
เอาหมอมาสิบคน
โอ้ที่คุณ
เริ่มเลย ฮิปฮิป ฮิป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 
โอ้ ข้าว่า ทั้งจบมาไม่ได้จบแพทย์มาหรอก
ฉันเป็นแพทย์นะ
ปั๊มแรงเหมือนปั๊มหัวใจหมาเลย
ก็เจ้าเจ้า
ตายกันพอดี
ก็เจ้าไอเขาต้องช่วยเจ้าสิ เอาไออีกแล้ว
โอ้
ซี พี อาร์ ฮิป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 
โอ้ แนะนำให้ไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด ท่านไม่ต้องช่วยข้าเบื้องต้นหรอก ตอนขณะนี้หัวใจข้า
ไม่ได้ข้าหวั่นไหวหวั่นไหวเจ้าเสียงไอไงข้าจะได้ช่วยเจ้าเจ้ายังช่วยข้าเลย
หลุด
เจ้า
ไม่ได้ไอเลยข้างล่างนุ่นนุ่น
ไอหรือเปล่าเนี่ย ทำไมเจ้าดูตัวสั่นๆนะ
ฮะ ข้าหนาวหรือเปล่าเลยนะนะ มันปั๊มหัวใจตะกี้เลือดมันไปเลี้ยงไม่ทัน
อ๋อคิดว่าไอไง เอ้าใครไอวะเนี่ย
ใครใครไอไป
ฉันได้ยินเสียงไออะฮิป
เอ้ย
ฮิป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 
ไอเวงนั่นเขาไออยู่ข้างหลังแล้วนั่นน่ะ ใครไม่ มึงไออยู่ข้างหลังฉากงานอ่ะ
ไม่รู้
ไม่ได้เสียงข้าเลย
เอาไม่ใช่เสียงเจ้าเหรอ
มึงไปไอตรงอึ่งเลยปะ ปะ โอ้โอ้ ได้เลยข้าว่าเลยข้าโทรหาหมอดีกว่า ตอนนี้หัวใจข้ารู้สึกว่ามันหลุดไปอยู่ตรงตูด
ทำไมอ่ะ
มันปั๊มตรงนี้แต่มันหลุดไปอยู่ตรงตูดค่ะ ท่านปั๊มแรงเกิน
ก็ข้าอยากช่วยชีวิตเจ้าบ้างไงเอ้า
เอ้ยไม่ใช่ ข้าไม่ได้เป็นอะไรเลยนั่นน่ะข้าหายแล้ว
แน่ใจนะ
แน่ใจ
ไปไปด้วยกัน
ไปด้วยกันดีกว่าข้า ข้ากลืนน้ำลายเฉยๆไม่มีอะไรเลย ไปเถอะท่านไม่ต้องเป็นห่วงข้ามากหลายหรอก ปล่อยให้ข้าอยู่ตายตามยถากรรมก็ได้
อย่าไอนะ
โอเค